โยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็อยู่ตอนนี้อยู่ใน map Anime Defender นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดต spoil นะครับ ซึ่ง Anime Defender เนี่ยเขาอัปเดต 5 ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนเขาจะอัปเดตเป็นอัปเดต 5 นะครับ ซึ่งจะมาในวันที่ 24 สิงหานะครับผมเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับเคยสำหรับอัปเดตเนี่ยเขาก็จะมีโปรใหม่มาด้วยนะครับ ซึ่งเป็น โปรแบบนี้เลยนะ ทุกคนคิดว่าไง ผมคิดว่าก็สวยดีนะ เหมือนจะเป็นเขาเรียกอะไรอะซึ่งมันตัวอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครที่รู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ โอเค ต่อไปก็คืออันนี้ที่ผมดูเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนแบบ ยังไงอะโลก2ปะ มันจะมี summon ด้วย แล้วก็มีchallenge อะไรอย่างงี้นี่ครับ ถ้าที่ผมได้ดูแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันเหมือนโลก2หรือว่าเขาอัปเดตใหม่อาจจะเปลี่ยนล็อบบี้ใหม่หมดเลยก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่โลก2นะ ผมก็คิดอยู่ประมาณนี้นะ ใครที่คิดว่ายังไงบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ แต่ผมคิดว่าไม่โลก2ก็เปลี่ยนล็อบบี้ใหม่นะครับ ผมคิดว่าสวยกว่าเดิมเยอะเลยอะมันดูเหมือนแบบ ยังไงอะ อยู่บนสวรรค์วะ <laughs> เนี่ยมันอยู่บนสวรรค์ว่ามีก้อนเมฆมีซากปรักหักพัง แล้วก็ มีรูปปั้นผู้พิทักษ์นะครับ เงินทองเอ้ย สวยสวยผมชอบนะ โอเค ต่อไปรูปต่อไปนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นด่านที่เขาจะเอาเข้ามาใหม่วะ น่าจะใช่นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะโคโลเซียมจำได้ละโคโลเซียมนะครับ เหมือนจะเป็นด่านใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ผมชอบนะสวยดี ต่อไปนะครับก็คืออันนี้ คืออะไรอะ โหมดใหม่เหมือนกันใช่ไหม อันนี้เหมือนเป็นโหมดลกล้างเปล่า น่าจะใช่เปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งผมไม่ค่อยชอบอันนี้นะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต่อไปคืออันนี้นี่ครับทุกคน เฮ้ย สวยนะทำไปเล่นไป ผมชอบอ่ะ มันจะเป็นเหมือน feel เมืองอะไรอย่างงี้ป่ะ แบบมีซากปรักหักพังอ่ะ มันก็ มีทางเดินของมอนนะครับ เดินมาอย่างงี้ เอ้ยสวยนะ ผมว่าสวย ชอบเลยอ่ะ อันนี้ผมชอบ มีต้นไม้อะไรด้วยอย่างงี้ นะ ต่อไปก็คืออันนี้ เป็นเหมือนหอนาฬิกานะครับ เบลเลอร์เลยหอนาฬิกา แล้วก็มีต้นไม้ ผมคิดว่าสวยเหมือนกันนะ อันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาในโหมดไหนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบไหมหรือไม่ชอบนะครับ แล้วก็มาถึงอันนี้นี่ครับ คืออะไร อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ คืออะไรวะ unit เอาตัวละครมาเปลี่ยน อ๋อ ผมคิดว่า ถ้ามีไอ map พวกนี้ขึ้นมาถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเนี่ย คือเราต้องเอาตัวละคร มาทำให้มันเล่นในด่านนี้ได้หรือเปล่า ใช่ปะ เพราะมันมีอันนี้มา ผมคิดว่าน่าจะใช่แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็มีวันนี้นะครับเขาเพิ่งอัปเดตมาเลยนะคือ 19 สิงหานะครับซึ่งเป็นตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้เลยนะ ซึ่งก็มีอัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับนี่นะ ก็คือเขาก็บอกไปแล้วนะครับ24 สิงหาเนี่ยเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับเขาจะทำการอัปเดตมาเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เขา เพิ่มเป็นประตูอะไรมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูโอเคก็ตอนนี้ผมเข้ามาหน้าเกมละก็มันมีตู้นี้เข้ามาใหม่นี่ครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ก็มันเป็นแบบ Ascent อะไรผมไม่รู้ดิอ่านไม่ค่อยออกด้วยอ่ะ เจอแบบนี้ผมอ่านยากเลย นะมันจะอยู่แบบตรงข้ามกับ tower นะครับอยู่ข้างๆ raid เลย ซึ่งเป็นประตูอีก5วันครับถึงจะเปิดให้เล่นนะตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาไม่เห็นจะเข้าได้เลย มาข้างหลังได้ด้วยนะครับ ตอนแรกผมก็งงผมเข้ามาเอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมเข้าไม่ได้ หรือว่าต้องรอเปิดน่าจะต้องรอเปิดนะครับอีก5วัน11ชั่วโมง นะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับข้างในเกมเนี่ย หน้าตาก็ยังเป็นประมาณนี้อยู่นะครับทุกคน นะนี่จะเป็นแบบยังไงอะเหมือนมีบาเรียอยู่ข้างบนนะครับ ข้างในก็เป็นเมืองอัปเดตใหม่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน เป็นไงต่างกันไหมผมว่าต่างกันเยอะ ดูดิ เป็นไงด้านนี้คือมาแบบ แต่ตอนนี้คือเรายังไม่เห็นนะครับ leaderboard อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะหรือเขาออกไปเลยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะ โอเค ก็ใครที่แบบอยากมาเล่นก่อนที่จะอัปเดตเนี่ยก็สามารถมาเล่นได้นะครับก็อัปเดตมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณเนี้ยซึ่งผมก็ลองแบบคือแบบยังไงผมลองกระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วก็มาดูนะว่าข้างในมันเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหม ผมก็โดดมาดูเว้ยมันก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่แบบนี้เลย แล้วก็มีบาลงบาเลียอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าชอบอัปเดตนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครคิดเห็นว่าอัปเดตนี้เนี่ยมันดีขึ้นหรือว่ายังไงก็ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไร ใครที่รู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมีประมาณนี้ใครชอบอัปเดตนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์และกดไลค์ผมด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมแชร์นะครับทุกคนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับข่าวสารเยอะๆนะครับโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Goodbye ครับ